กับผมรองศาสตราจารย์ธนชาติวันแต่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้มีงบยุทธศาสตร์ งบตามพระราโชบายให้พัฒนาท้องถิ่นงบบริการวิชาการหรืองบงานวิจัยต่างๆที่มุ่งเน้นให้พัฒนาท้องถิ่นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ชุมชนแห่งนี้นะครับชุมชน ตำบลบุ่งคล้าเป็นชุมชนที่ ต่อเนื่องมีการพัฒนากันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีหกสองนะครับ แท้จริงแล้วการพัฒนาก็คือเพื่อว่าให้ชุมชนมีความเข้มแข็งจนถึงขนาดที่ เป็นรายได้ของชุมชนจำหน่ายได้แล้วก็สร้าง รายได้ให้กับครอบครัวนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ เริ่มต้นก็คือเรื่องของการส่งเสริมในมิติของการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆจนถึงวันนี้ เราก็ก้าวมาหน้ามาตามลำดับเพราะว่าทำงานร่วมกับชุมชนจนถึงการแปรรูปต่างๆเป็นมิติต่างๆเพราะที่นี่มี ปลาค่อนข้างเยอะนะครับ ในทุกปีก็เราจะทำงานร่วมกันกับชุมชนว่ามีความต้องการอย่างไร จนถึงตกผลึกตอนนี้ก็คือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ สำหรับจำหน่ายได้นะครับจนถึงจะก้าวไปในเรื่องของการขออย.มีโรงเรือนที่เหมาะสมเพื่อจะแข่งขันในตลาดได้อันนี้เราก็ดีใจนะครับว่าที่ชุมชนไปกับเราพร้อมกับเราให้ความร่วมมือกับเราแล้วก็ต้องขอบคุณทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรคณาจารย์ทุกฝ่ายที่ เมื่อขอความช่วยเหลือมาเป็นวิทยากรทุกท่านไม่ได้ ปฏิเสธแต่ทุกท่านยินดีที่จะเข้ามาร่วมกันพัฒนาชุมชนแห่งนี้ตลอดจนทางผู้นำชุมชนก็ให้ความร่วมมืออย่างยิ่งท่านประธานกลุ่มผู้ใหญ่บ้านหรือแม้แต่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าก็ให้ความเมตตาให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีดังนั้นภาพตรงนี้เป็นจึงเป็นการช่วยเหลือ ทั้งองคาพยพทุกมิติในในหลายหน่วยงานด้วยกันก็เพื่อว่าการ ร่วมมือครั้งนี้จะเป็นการพัฒนาท้องถิ่นให้ ก้าวไปและยั่งยืนอย่างยิ่งอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายชัยนฤทธิ์สิงห์ทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าครับ ในส่วนของ กลุ่ม สตรีปากห้วยด่านนะครับก็เป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มหนึ่งที่ถือว่ามีความเข้มแข็งในตำบลบุ่งคล้านะครับ ในส่วนของพื้นที่นั้นเนี่ย มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับ แล้วก็ได้ริเริ่มตั้งกลุ่มกันมาหลายปีแล้วนะครับ อาชีพเสริมก็เป็น เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่จะมามาเติมเพิ่มเติมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับ ในส่วนของท้องถิ่นเรานั้นเนี่ย เห็นความสำคัญคือเรื่องนี้นะครับ จึงได้สนับสนุนเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็น สนับสนุนการตั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็ มี เงินทุนหมุนเวียนเศรษฐกิจชุมชนนะครับ ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเราเน้นเนี่ยมี งบประมาณอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับน้ำพริกของกลุ่มสตรีปากห้วยด่านนั้น ก็มีชื่อเสียงนะครับ รู้สึกว่าจะดังไปทั่วโลกแล้วนะฮะ เพราะว่าทางทางกลุ่มของเราเนี่ยสื่อสารกับสังคมด้วยโดยใช้โซเชียลมีเดียนะครับในการค้าขายไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ทันสมัยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการตลาดนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็น อะไรฮะแพ็กเกจจิ้งบ้างใช่ไหมครับ ที่จะต้องออกมาให้มันสวยงามเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเสริมของ ของการขายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางของ ช่องทางการขายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่องทางทางด้านสื่อ ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นช่องทางที่สำคัญนะครับ ที่จะ ทำให้ สินค้าบ้านนอกบ้านนอกแบบเราเนี่ยฮะโกอินเตอร์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลำไพคำสังวาน ประธานกลุ่มสตรีของหมู่ที่เจ็ด เป็นตัวแทนของ การทำน้ำพริกแซ่บนัวครัวปากห้วยด่าน การสนับสนุนจากทางมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จากสถาบันวิจัย ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้เกิดขึ้นได้ มีสี่ประเภทนะคะ คือ หนึ่งเป็น น้ำพริกปลาร้าสับ น้ำพริกปลาดุกฟู น้ำพริกหมูหยอง น้ำพริกนรกปลาแห้ง จึงได้นำมา แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น ปลาดุกแดดเดียว ปลาดุกล้า แล้วก็เป็นน้ำพริกปลาดุก ทางสถาบันวิจัยราชภัฏได้ส่งเสริมในการต่อยอด การทำปลาดุก แดดเดียว และก็ปลาส้มปลานิล ได้นำองค์ความรู้เพื่อมา แปรรูปและปรับเปลี่ยน ในการทำผลิตภัณฑ์ของเรา เช่น ปลา เป็นปลาแห้ง เป็นปลาดุก และนำมาทำเป็นข้าวเกรียบปลา เพื่อส่งเสริมให้กับกลุ่มได้มี อาชีพเพิ่มและรายได้เพิ่มแก่กลุ่มค่ะ เฮ้